อ้าวครับ สวัสดี พี่น้องนะครับ ทั้ง ยูทูบเบอร์นะครับ แล้วก็ ทั้งช่องทางทาง Facebook นะครับ มื้อนี้พามาชมบรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่นานะครับนะ พอดี แม่ค้าเพิ่นสั่ง ออเดอร์เข้ามาครับ สั่งยอดผัก สั่งข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ เข้ามา พวกตะไคร้พวกข่าพวกใบมะกรูดเตรียมไว้แล้วครับเดี๋ยวเหลือก็ยอดผักนะครับ พามาชม แปลงยอดผักบวบนะครับนะ ยอดผักบวบยอดมะอึ
โอ้พริกต้นนี้สวย
ปลูกแบบธรรมชาตินะครับเลื่อยไปตาม คลองน้ำครับมีคลองน้ำเลื่อยไปตามป่าน้อยๆนะครับ
ดอกเบี้ยคือหกหลาย
<laughs> แม่นได้ยอดผักเลยครับ เดี๋ยวแต่มันสิเลื่อยไปบ่ได้เฮ็ดข้างเฮ็ดเครือให้มันครับบ่ได้เฮ็ดเท่าให้มัน แบบ ธรรมชาติดีๆครับ ปลูกกับบ้านไว้ซื่อครับบ่ได้ จงใจหรือเจตนาที่สิ ทำให้มันเป็นรูปแบบแผนนะครับบ้านไปหลังคอกไก่นะครับ แต่กับผลผลิตที่ได้ก็ เป็นที่น่าพึงพอใจนะครับตั้งแต่วานมานี่ก็ได้เก็บ อยู่เรื่อยนะครับเก็บมือสองมือเก็บเก็บทุกมือลังเทื่อ แล้วก็ลังเทื่อก็ เก็บอันตามที่แม่ค้าเพิ่นสั่งมานะครับมีแต่ยอดผักอวบๆเลยครับ ริมน้ำเนี่ยมันตกคลองครับมันลงมันเลื่อยลงคลองมันละ เอาได้ลงมอง ค่อนข้างจะ หกเงี้ยจักน้อย แต่ก็บ่เป็นหยังครับใส่ เกือบบูดเอาครับรองเท้าบูดเอา นี่นะครับตัวที่มันตกคลองมันเอาบ่ได้ครับ เยอะอยู่ด้วย ยอดผักบวบลงคลองครับพอดีมันมันมีมันมันมีกลางใหม่อยู่ในคลองพอดี อันนั้นก็เป็นสวนครับประมาณไร่กว่าๆครับที่ ทำสวนผสมผสานเนาะ มื้อนี้บ่ได้พาเบิ่งจุดนะครับพามาเบิ่งนี่แหละครับพามาเบิ่ง เก็บยอดผักยอด บักบวบ ตามภาษาวิถีชีวิตชนบทนะครับเนาะในช่วง สถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ จักเฮ็ดหยังครับก็หาเฮ็ดแนวแบบนี้ครับพอได้อยู่บ้านกับลูกกับหลานไปนี่นะครับ บรรยากาศไทยทำจาก อำเภออากาศอำนวยนะครับ จังหวัดสกลนครครับ ไปรายงานตัวหน่อยเลย เก็บเก็บเก็บตั้งใจขยันขยันโอ้เมียนะครับเมียเมียหลวงครับ
ออกไปเนาะ
เมียหน่อยผมมา เมียหลวงไม่มา ทั้งคุณจะเป็น คอกควายกับ กระเทียงน้าหน่อยครับโอ้ลูกสาวนั่งอยู่ปีโอ้ จักเห็นหยังอยู่ผู้เดียวอยู่ แต่เลี้ยงเนี่ยครับเลี้ยงไก่เลี้ยงควายเลี้ยง ปูเลี้ยงปลาน้ำเนี่ยนะ ว่าได้เห็ดได้ทำอยู่ ตัวนี้ก็ปล่อยปลาลงไปครับจักไปใส่วัด อยู่ในนี่ละ วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายเด้อครับเด้อทาง วิถีอีสานเนาะ อยู่กันแบบนี้นะครับแบบเก่าแบบก้อนแบบ พอแบบตะเมียพาเฮ็ดพาทำก็เคยเฮ็ดแบบนี้นะครับแต่มา พักหลังนี่มา ท่องเที่ยวในเมืองกรุงเมืองไกลจนเกินไปครับจนลืมว่าพื้นฐานเจ้าของมันอยู่แบบนี้นะครับอยู่น้ำธรรมชาติเนี่ยเป็นคน ชนบทแบบนี้นะครับแต่ว่า ในช่วงที่ไปค้าไปขายไป ค้าเลี้ยงขายงานก็ ไปก็จน จนมาบ้านนี่สิครับไป กับบ่พอสิร่ำสิรวยมาก็ได้มาเนี่ย แต่ก็เบิดใส่ไปก็เบิดนะครับ เลยมาลองเฮ็ดแบบ แต่พอแต่แม่นี่นะครับพาเฮ็ดมา พอได้อยู่ได้กินน้ำลูกน้ำหลาน สมัยเขาเฮ็ดกับยายหั่น พันบักข้าวโพดดีไง โอ้ยบักข้าวโพดงามก็ดอเลยเพิ่นเฮ็ดน่ะ บัดเฮาปลูกก็บ่งามว่ะ โอ้ย เฮ็ดกับแม่ตุ้ยโอ้ยบักข้าวโพดบักแตงไทย
ความรู้อันนี้
อันนี้เป็น เอฟ ซี นะครับ <laughs>
จูน จูนจูน
ค่อยหน่อยติดแม่มาครับมาใหญ่อยู่คอครับใหญ่ล่ะ แต่ตอนไม้ไม่แบเบาะด้วยครับขนขาวๆขนบัวนะครับย่างก็ยังสิบ่เป็นครับ ผ่านมาได้หกเดือนครับกำลัง ติดหญ้าครับกำลังกินหญ้าเก่ง นี่นะครับสินค้ามื้อนี้ ถ้าถ้าสองมือยังเก็บเป็นสิได้อยู่หลายอยู่ครับ ถ้าเก็บคู่มือสิบ่ค่อยได้ แต่ว่าก็อยู่กับ ลูกค้าครับอยู่กับแม่ค้าแล้วมาเพิ่นสั่งหนูสั่งเนี่ยก็เก็บให้เพิ่นมือเพิ่นบ่สั่งก็ เก็บอย่างอื่นขายอย่างอื่นครับ ยอดบวบ ถ้าปลูกหน้าแล้งนี่นะอย่างหน้านี่ ปลูกเฮามีน้ำนี่นะ ไปขายเอาช่วงปีใหม่ช่วงที่ ช่วงที่คนอึดแล้วนะ สิได้ขายอยู่นี่เนี่ยยอดผักนี่
จะมีก็บ่ไหว
ช่วงช่วงนี้มันติดมันติดฤดูฝนแล้วคนมันเกิดน้ำหัวน้ำสวนคนมันก็พอได้กินอยู่ แต่แต่แต่ขนาดนี้ก็ยังเก็บน้ำกับบ่ทันครับ ว่าฤดูฝน
อันตรายด้วยบาง
พรีเซนเตอร์ของเขานะครับนี่ เมีย ใส่แรงงานเมียจังหน่อยช่วงนี้ นี่นี่ยิงยิงนี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น ขยันทำมาหากินได้วันนี่ เมียนี่
ย่องเรา
เกินแล้วว่าวุ่นนี่ ตื่นมาเช้ามาลูกตะเด็กพูนลูกมาตั้งตีสามตีสี่บ่เด้เพิ่นเมียน่ะ
ไอ้ก็ว่าเวอร์ตีห้า
ลูกขึ้นมาเล่นเฟซว้ายแล้วว่าอยู่ลูกหนึ่งเข่าสะดอกควรแล้ว
เออพูดบอกไปเด้อ
<laughs> โอ้หยอกเนาะ บรรยากาศแดดบ่ฮ้อนปานใดครับเพราะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยครับ ชมกันเพื่อนๆเด้อเพราะ ขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดเมือง ผู้ใดมีโครงการคิดสิขึ้นฮอนบ้านกลับคืนฐานก็
เป็นกำลังใจให้
ในช่วงสถานการณ์นี้สิเนาะโอ้ย ก็บ่ว่าเพิ่นว่าโตแล้ว เพิ่นลำบากเฮาก็ลำบากคือกัน โหแล้วยุคนี้ ทำมาค้าขายก็บ่ขึ้น ตัดยอดผักขายซะเลย จื้อบ่ นี่ยังไงนึงอ่ะอู้ยอมง่ายเลยอ่ะ นี่นี่ ผู้แดงได้มาเก็บเอาได้ครับเด้อ เก็บเราเงินให้เนี้ยล่ะ <laughs>
เก็บเบิดมื้อก็บ่เบิดเด้อค่ะ
เก็บยอดผักสองสมองนะครับยังมาแล้วอยู่ โอ้โห โมแมงดอกผัวก็บ่เก็บซอยย่างก็น้ำโทรศัพท์นี่ล่ะ เบิ่งครับเอ้ยพี่น้องฟังเสียงลมพัดใบไม้ต้นไผ่โยกครับ มันช่างเป็นบรรยากาศที่ โอ้ได้ความเป็นอินดี้ของภาคอีสานอีหลีครับ ได้กลิ่นหอมใบเขาครับ ต้นไผ่กันเจ้าแม่นมาเกิดอยู่นี่เนาะอย่างเนาะ ปานปลูกไว้เด้อนี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อ่า ยอดที่ ลูกค้าสั่งกันเข้ามามื้อนี้เนาะครับเนาะ ค่อยก็ยังมากินน้ำอยู่เลยนี่ กินยาอีมังยานี่ครับปุ๊ท้องสิแตกล่ะบอกให้กินหน่อยๆก็บ่กินบอกให้จงไว้กินมื้อแลงน้ำกินเบิดเลย โอ้สูนี่ โอ้ตัวนี้ปานว่าฟุตบอลเหรอ ลึงอยู่ เฮ้ย เฮ้ยทักทายหน่อยเว้ย เฮ้ย อ่า สวัสดีชาวโลกด้วย ชมกันเพลินๆนะครับ อิ่มแล้ววะ อยากกินน้ำแล้ว เมืองท้องก็เลยโตแตกเหรอ บอกว่ากินมื้อแรงน้ำเกี้ยวให้หลายเบิดหลายเด้อนี่ ต้นหมากอันนี้คือน้ำเป็นหมากเด้อหญิงต้นงามๆนี่ล่ะ ต้นหมากถั่วแห่ครับไปตำกินเมี่ยงเลยนี่พร้อมงามเลย เบิ่งลมพัดอ่ะ ปุ๊บปั๊บรายงานตัวหน่อยแล้ว ลูก ลูกสาวนะครับเรียนอยู่เถียงนาผู้เดียวโอ้ โห จะมาซื้อขนมให้เนี่ยมือละคู่ครับ คำว่าซื้อให้กับบ่อยู่ดอก ฮะเข้าไปยังว่ามันฮ้อนนะ ยิง นี่นะครับที่เพิ่นสั่งออกมา ทั้งตะไคร้ทั้งข่า หัวซิงไข่นะครับได้สองคู่ครับมือ พี่ดูเฮายาวแล้ววะไม่สิมีคนเบิ่งอยู่บ่เนี่ย สิบสามนาทีแล้ว ถ่ายยังไงวะถ่ายยาวเถอะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นบักนาวนะครับ โอ้ต้นบักนาวต้นนี้ ตั้งแต่ผ่านซื้อมานี่มากขนาดต้นนี้พี่น้อง หน่วยละห้าสิบนี่ว่าขายดิ ยิง หน่วยละห้าสิบบาทบักนาวเขาต้นนี้ เพราะมันเป็นหมากเลยครับ ต้นนี้น้อยเนี่ย เป็นหมากเกือบสามสิบครับ โอ้วิถีชีวิตบ้านๆเด้อครับเด้อ โอ้ลูกสาวกันนะ เพราะเป็นหมาก บางน้ำไล่เม็ดครับ มะนาวไล่เม็ด กิ่งนี้คนที่ตัดหลักกระตอน นี่ต้นนี้พร้อมเป็นดอก นี่ก็ลิ้นจี่ มึงอย่าทักไปพี่น้อง ได้สองคู่กับอีก สองกำครับ ไปยังฮะ
อะไรมาขี่จักรยาน
มา ลองมันล่มเด้อ
ว้าวโอ้โอ้หนัก หนักหนัก
มาอีดี ใกล้กันยาบยาวครับ นะครับอยู่นะครับมี ไก่มีงัวมีควายมีสวนผักนะครับ ไม่ อะไรมากมายหรอกครับ
ข้าวเหนียวฝรั่ง
อุ่นน่ะ ไอ้ตีตัวละสองมือเนี่ยจริงไหม ลูกบักโซเปอร์ คลิปนี้ยาวแล้ว ฝากให้ขึ้นหอดขึ้นถึงซ้ำนี้เด้อครับเด้อเดี๋ยวโอกาสหน้าสิพามา ชมบรรยากาศ ช่วง แดดอ่อนๆน่ะไหมนะครับ ลมไวๆจักหน่อย เอาบ่มีอย่างไรครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ รับชมจนจบเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ